สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการ คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่าน ดิฉัน นางสาววิชชุดาลั่นทมเหลือง ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านโพนสูง อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสาม วันนี้จะมานำเสนอผลงาน กิจกรรมการถอดบทเรียน Best Practice ประเภทครูผู้สอน ชื่อผลงานการพัฒนาทักษะการจดจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษ โดยใช้เกมกล่องสุ่มจาก Word Wall และพัฒนาทักษะการสื่อสาร โดยใช้บทบาทสมมุติหรือ Role Play โดยมีเนื้อหารายละเอียดผลงานดังนี้ค่ะ ที่มาและความสำคัญของผลงาน จากที่ปัจจุบันดิฉันได้รับหน้าที่เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ได้ทำการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ และได้สังเกตพฤติกรรมการเรียนภาษาอังกฤษของนักเรียน ทำให้ทราบว่านักเรียนขาดทักษะในการจดจำคำศัพท์ ทำให้ไม่สามารถสื่อสารได้ ขาดความมั่นใจ ทำให้นักเรียนไม่ชอบวิชาภาษาอังกฤษ คิดว่าเป็นวิชาที่ยาก ทำให้ไม่มีความกระตือรือร้นในการเรียน นอกจากนี้ยังขาดโอกาสที่จะนำภาษาอังกฤษมาใช้ในชีวิตประจำวัน จึงมีเจตคติที่ไม่ดีต่อภาษาอังกฤษ ซึ่งทำให้ส่งผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียน ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างต่ำ ด้วยเหตุนี้ ดิฉันได้มีการศึกษาแนวทางการพัฒนาทักษะการจดจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และทักษะการสื่อสาร โดยยึดหลักการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการเรียนรู้ภาษาเพื่อการสื่อสาร หรือ ซี แอล ที Communicative Language Teaching และบูรณาการให้สอดคล้องกับการพัฒนาสมอง หรือ บี บี แอล เน้นให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง ที่ให้นักเรียนได้สนุกกับการใช้ภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ เหมาะสมกับวัย ใช้ทักษะรอบด้าน เน้นการสื่อสาร การคิดแก้ปัญหา และการใช้ทักษะชีวิตไปพร้อมๆกัน เพื่อให้นักเรียนชอบในการเรียนภาษาอังกฤษ และสนุกกับการเรียน จึงได้คิดสร้างเกมกล่องสุ่ม เรื่อง Food and Drinks โดยใช้ Word Wall เพื่อใช้ในการจดจำคำศัพท์ของนักเรียน ทำให้สามารถจดจำคำศัพท์ได้ดียิ่งขึ้น ควบคู่ไปกับการใช้คำศัพท์ในประโยคในการแสดงบทบาทสมมุติ Role Play ก็จะทำให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ เกิดความสนุกสนาน มีความกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้น และสามารถนำคำศัพท์ ไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน อีกทั้งสอดแทรกความรู้เรื่องความซื่อสัตย์สุจริต ให้นักเรียนทุกคนในชั้นเรียนได้มีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ สนุกคิด ทำให้นักเรียนเกิดความเข้าใจ มีความสุขในการเรียนรู้ และกระตุ้นความสนใจได้เป็นอย่างดี ทุกคนต้องเคารพกติกาในการเล่นเกม ซึ่งดิฉันได้สร้างเกมเพื่อบูรณาการกับความสุจริตทั้ง ห้า คุณลักษณะ เพื่อเป็นนวัตกรรมประกอบการเรียนการสอน ในการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล ในสถานศึกษาให้กับนักเรียน เพื่อจะได้ส่งเสริมทักษะกระบวนการคิด ความมีระเบียบวินัย ความซื่อสัตย์ ความพอเพียง และจิตสาธารณะ ดังนั้นจึงได้นำแนวทางการจัดการเรียนการสอนนี้ มาใช้เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะการจดจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และทักษะการสื่อสารโดยใช้บทบาทสมมุติสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ซึ่งสอดคล้องกับจุดประสงค์รายวิชาภาษาอังกฤษอีกด้วย จุดประสงค์ของผลงาน หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีวินัยในการเล่นเกม สอง เพื่อให้นักเรียนรู้จักกติกา ปฏิบัติตามกติกาในการเล่นเกม และมีความซื่อสัตย์ในการเล่นเกม สาม เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิดของนักเรียน และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาภาษาอังกฤษ สี่ เพื่อพัฒนาทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษของนักเรียน ผ่านกิจกรรมโรลเพลย์ ห้า เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาภาษาอังกฤษ เรื่อง Food and Drinks หก เพื่อส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตร และโรงเรียนต้นแบบสุจริต เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ร้อยละแปดสิบ มีวินัยและมีความซื่อสัตย์ในการเล่นเกม สามารถปฏิบัติตามกติกาในการเล่นเกมได้ สอง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ร้อยละแปดสิบ มีทักษะกระบวนการคิดและมีเจตคติที่ดีต่อวิชาภาษาอังกฤษ สาม นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ร้อยละแปดสิบ มีทักษะในการสื่อสารภาษาอังกฤษเรื่อง Food and Drinks สูงขึ้น สี่ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ร้อยละแปดสิบ มีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาภาษาอังกฤษ เรื่อง Food and Drinks สูงขึ้น เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า มีพัฒนาการด้านการจดจำคำศัพท์ การสื่อสารภาษาอังกฤษ กระบวนการคิด ความมีระเบียบวินัย ความซื่อสัตย์ ความพอเพียง และจิตสาธารณะดีขึ้น ขั้นตอนการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมการพัฒนาทักษะการจดจำภาษาอังกฤษ โดยใช้เกมกล่องสุ่มจาก Word Wall และพัฒนาทักษะการสื่อสาร โดยใช้บทบาทสมมุติ Role Play โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ กระบวนการ พี แอล ซี และการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับการเรียนรู้ภาษาเพื่อการสื่อสาร Communicative Language Teaching หรือ ซี แอล ที และบูรณาการให้สอดคล้องกับการพัฒนาสมอง Brain-Based Learning หรือ บี บี แอล มีรายละเอียดดังนี้ กระบวนการ พี ดี ซี เอ P Plan วางแผน โดยคณะครูประชุมเพื่อเสนอปัญหาและร่วมกันวางแผน ออกแบบและกำหนดปฏิทินการดำเนินงาน ในขั้น D Do กิจกรรมที่ปฏิบัติ วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด สำรวจสภาพข้อมูลพื้นฐาน วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อการจัดการเรียนรู้ให้เต็มตามศักยภาพ จากนั้นจะทำแผนการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่เลือกไว้ ซึ่งก็จะได้หัวข้อเรื่อง Food and Drinks จากนั้นสร้างเกมกล่องสุ่มโดยใช้เว็บไซต์ WordWall ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ มาเป็นนวัตกรรมในการประกอบการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรม Role Play โดยสอดคล้องกระบวนการการจัดการเรียนการสอนแบบการเรียนรู้ภาษาเพื่อการสื่อสารหรือ ซี แอล ที และบูรณาการให้สอดคล้องกับการพัฒนาสมองหรือ บี บี แอล ปฏิบัติกิจกรรมและจัดการเรียนรู้ตามที่วางแผนและออกแบบไว้ ขั้น C Check ครูและนักเรียนร่วมกันตรวจสอบ ประเมินผลและวิเคราะห์ผลการจัดกิจกรรม สรุปและรายงานโครงการ ผลงานตนเอง และขั้นสุดท้าย ขั้น A Action นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ร่วมกัน เพื่อที่จะได้นำไปเป็นข้อมูลในการวางแผนพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป แนวคิดที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงาน อย่างแรกค่ะ บี บี แอล Brain Based Learning หรือการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการทำงานของสมอง แล้วก็จะไปเน้นที่ข้อที่สอง ข้อที่ห้า และข้อที่หกนะคะ ในใจความสำคัญของ บี บี แอล ข้อที่สองก็คือ สมองเรียนรู้จากการสัมผัสตรงทางตา หู จมูก ลิ้น กายสัมผัสและใจ เรียนรู้ด้วยความเข้าใจมากกว่าการท่องจำ และข้อที่ห้า สมองเรียนรู้จากของจริงไปหาสัญลักษณ์ และเรียนรู้จากง่ายไปหายาก และข้อสุดท้ายข้อที่หก สมองเรียนรู้และจดจำผ่านการลงมือปฏิบัติจริง หรือ Active Learning และฝึกฝนจนเกิดทักษะความชำนาญและค้นพบตนเอง ค้นพบความถนัดความสนใจและความสามารถ แนวคิดที่สอง การจัดการเรียนการสอนแบบการเรียนรู้ภาษาเพื่อการสื่อสาร หรือ ซี แอล ที ในกระบวนการนี้จะเน้นไปที่การเกิดปฏิสัมพันธ์ทางภาษา มีกลยุทธ์ในการเรียนและกลยุทธ์ในการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เน้นการสื่อสารในเรื่องที่สนใจ นักเรียนได้ใช้ทักษะหลากหลายในการสื่อสาร เกิดการค้นพบกฎและรูปแบบของภาษาด้วยตนเอง นักเรียนได้ใช้ภาษาได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม แต่ละคนมีพัฒนาการทางภาษาของตนเอง นอกจากนี้ผู้สอนมีบทบาทในการสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ และทำห้องเรียนให้เปรียบเสมือนชุมชนแห่งการเรียนรู้และการแบ่งปันผลการดำเนินงาน จากผลการดำเนินงานการพัฒนาทักษะการจดจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษ โดยใช้เกมกล่องสุ่มจาก Word Wall และพัฒนาทักษะการสื่อสาร โดยใช้บทบาทสมมุติ Role Play เป็นนวัตกรรมประกอบการจัดการเรียนการสอน พบว่านักเรียนมีทักษะการจดจำคำศัพท์ ทักษะการสื่อสาร กระบวนการคิด และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น มีค่าเฉลี่ยคะแนนที่เพิ่มขึ้น จากการทำแบบทดสอบหลังเรียน และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรและโรงเรียนต้นแบบสุจริต ผลสัมฤทธิ์ ผลการทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน พบว่าค่าเฉลี่ยคะแนนก่อนเรียนมีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดเจ็ดห้า คะแนน และค่าเฉลี่ยหลังเรียนมีค่าเท่ากับ สิบหกจุดเก้าสอง คะแนน มีผลต่างคะแนนสอบเพิ่มขึ้นถึง เก้าจุดหนึ่งเจ็ด คะแนน ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง นักเรียนมีวินัยในการเล่นเกม สอง นักเรียนรู้กติกา ปฏิบัติตามกติกาในการเล่นเกม และมีความซื่อสัตย์ สาม นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด และมีเจตคติที่ดีต่อภาษาอังกฤษ สี่ นักเรียนมีทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ ผ่านกิจกรรมโรลเพลย์ ห้า นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาภาษาอังกฤษ สาระการเรียนรู้ เรื่อง Food and Drinks หก นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรโรงเรียนต้นแบบสุจริต ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนให้ความสำคัญ ส่งเสริมให้กำลังใจ และให้การสนับสนุนการพัฒนางานอย่างเป็นระบบ สอง ครูมีส่วนร่วม มุ่งมั่นตั้งใจ และทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเพื่อพัฒนานักเรียน เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน เอาใจใส่และให้คำแนะนำที่ดีแก่นักเรียน สาม นักเรียนให้ความร่วมมือและมีความพร้อมในการร่วมกิจกรรมอย่างเต็มที่ สี่ ผู้ปฏิบัติงาน ครูผู้สอน มีความพร้อมและตั้งใจที่จะนำประสบการณ์การทำงาน มาพัฒนาปรับปรุงระบบการทำงานอย่างต่อเนื่อง นี่ก็จะเป็นตัวอย่างภาพกิจกรรม การพัฒนาทักษะการจดจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษ โดยใช้เกมกล่องสุ่มจาก Word Wall และพัฒนาทักษะการสื่อสาร โดยใช้บทบาทสมมุติ Role Play
What would you like to eat? I would like hamburger. What would you like to eat? I would like bingsu and some strawberry smoothie. Okay, just a moment. I to eat. I would like ice cream. Okay.
บทเรียนที่ได้รับ หนึ่ง การใช้เกมกล่องสุ่ม เรื่อง Food and Drinks โดยใช้เว็บไซต์ WordWall และกิจกรรมการสื่อสาร Role Play เป็นนวัตกรรมประกอบการจัดการเรียนการสอน ทำให้นักเรียนเกิดความสนุกสนาน อีกทั้งยังส่งผลให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนมากยิ่งขึ้น โดยครูผู้สอนสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับเนื้อหาอื่น หรือในรายวิชาอื่นๆได้อีกด้วย สอง การใช้เกมกล่องสุ่ม เรื่อง Food and Drinks โดยใช้เว็บไซต์ WordWall เป็นนวัตกรรมประกอบการจัดการเรียนการสอน ไม่เพียงแต่ใช้ได้ผลในวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้น สามารถนำไปพัฒนาต่อยอด และนำไปใช้ประกอบการสอนได้ในทุกๆวิชา ซึ่งคุณครูสามารถเลือกสร้างเกมได้หลากหลายรูปแบบ และสามารถใส่เนื้อหาได้อย่างไม่จำกัด หัวข้อสุดท้ายในวันนี้ การเผยแพร่ผลงาน ครูผู้สอนได้ทำการเผยแพร่ผลงาน ในกลุ่มแชทของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ในเว็บเพจโรงเรียน และนอกจากนั้นยังได้เผยแพร่ในเพจส่วนตัวของครูผู้สอน English Marshmallow และดิฉันก็ได้เผยแพร่กิจกรรมความรู้ให้กับคณะครูในโรงเรียน และแนะนำเกี่ยวกับการใช้ Word Wall และกิจกรรม Role Play ในการสอนในรายวิชาต่างๆอีกด้วย ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ต้องขอขอบพระคุณคณะกรรมการ คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่รับชมรับฟังทุกท่าน วันนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ